ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับสำหรับเรื่องของบ้านของใครหลายๆคนที่ทำเป็นหลังคาโปร่งแสง นะครับ หรือบล็อกแก้วก็ตาม วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องนี้เพราะอะไร เพราะว่าหลายๆคนโดยแนวของ interior ก็ตาม หรือในแนวของ วิศวกรก็ตามเนี่ย เขาชอบออกแบบนะครับ เขาจะออกแบบให้หลังคาเนี่ยเพื่อให้แสงอาทิตย์เข้ามาในบ้านได้ เคยมีเคสที่เข้ามาพูดคุยกับอาจารย์ว่าเอ้ยตามหลักทฤษฎีแล้วเนี่ยเขาบอกว่าหลังคาโปร่งแสงเนี่ยมันจะช่วยให้แสงอาทิตย์ส่องเข้ามาให้ครัวสว่าง และจะทำให้ครัวเนี่ยพื้นที่แบบบางทีน้ำมันกระเด็นลงมาทำให้พื้น ที่เปียกเนี่ย มันแห้งมันอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนานา คือในความจำเป็นนะครับ ผมถามว่าแสงอาทิตย์เข้ามามันดีไหม จริงๆแล้วมันดีนะครับ แต่ถ้าเปรียบระหว่างเราต้องแยกแยะระหว่างดีกับเสีย สิ่งที่ดีมีครับ อย่างที่อย่างที่สถาปนิกพูดถูกครับว่า แสงตัวนั้นเข้ามาทำให้ ให้ความชื้นหรือห้องครัวที่มีน้ำอยู่หรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยมันแห้งแล้วก็ทำให้เกิดเขาเรียกว่าอะไรการฆ่าเชื้อหรืออะไรต่างๆนานานะครับ ก็ก็ถูกต้องครับ แต่ถ้าได้พูดถึงข้อเสียนะครับ ข้อเสียมันไปอยู่ตรงจุดที่ว่า ความหมายของบ้านเราเนี่ย ถ้าเรานึกภาพตามอาจารย์อะลักษณะของบ้านเราเนี่ยมันเหมือนกับอย่างนี้ครับ เป็นเหมือนกล่องสี่เหลี่ยมกล่องหนึ่ง นะครับ มีกล่องสี่เหลี่ยมกล่องหนึ่ง ถ้ามันมีรูต่างๆนานาที่มันเข้ามาในบ้านได้เนี่ย หนึ่งแสดงว่าฝนตกจะต้องเข้ามาตกในบ้านแล้ว ถูกไหมครับ แสดงว่าฝนจะต้องตกในบ้านแล้ว ถ้าคุณมีรูอยู่นิดเดียว ฝนตกแดดส่อง คุณลองคิดว่า หลังคาโปร่งแสงเนี่ย มันกลายเป็นว่าหลังคาตัวเนี้ยมันกันฝนได้ ฝนไม่ตก แต่แสงมันส่องเข้ามาได้ ลักษณะของแสงส่องเข้ามาเนี่ย ถ้ามันมีแบบ เข้ามาพร้อมกันเหมือนอย่างเช่น เข้ามาเป็นหน้าต่างเลยนะครับ เข้ามาเป็นหน้าต่างบานใหญ่เลย หรือเข้ามาแบบ เอ่อมีลมเข้ามาด้วย มีอะไรเข้ามาด้วยเนี่ย มันก็ถือว่ามันอยู่ทางข้าง มันจะกระจายนะครับ ถ้ามันอยู่จากด้านบนความหมายมันคืออย่างนี้ครับ เหมือนเราเปิดศีรษะ เราเปิดฝากล่องออกให้รูมันเข้านิดเดียว เหมือนคุณคุณเอาแว่นขยายมาวางไว้ แสดงว่าในกล่องของคุณเนี่ยจะมีจุดรวมแสงของมันอยู่ แสงจากพระอาทิตย์มันจะผ่านตรงช่องกระจกหลังคาบ้านคุณอ่ะ ผ่านช่องนี้ช่องเดียว มันจะถูกบีบให้เป็นช่องเล็กๆช่องเดียว คุณลองสังเกตว่าถ้าสมมติเอายกตัวอย่างให้เห็นภาพให้เข้าใจเลย กลายเป็นว่าหลังคาเนี่ย หลังคาตัวเนี้ย มันส่องลงมาแล้ว ถ้าเราเปิดหลังคาหมดแสงอาทิตย์มาเท่าเท่ากัน แสดงว่าพื้นที่หน้าสัมผัสของในตัวบ้านคุณจะรับแสงอาทิตย์เท่ากันหมดถูกไหมครับ แสดงว่าพื้นที่เนี่ยทั้งหมดจะรับแสงอาทิตย์เท่ากันหมดเลย ถูกไหมครับ แต่ ถ้าเมื่อไหร่คุณปิดบางส่วนปิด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 แล้วเปิดเป็นช่องแสงเล็กๆช่องเดียวเนี่ย จุดรวมแสงทั้งหมดจะส่องลงมาในจุดนั้นจุดเดียว แล้วจุดแรกที่มันผ่านคือหลังคา หลังคาในส่วนของฮวงจุ้ยก็ถือว่าสมอง เขาถือว่าเป็นสมองครับ สมองนี่คือยังไงครับ สมองก็คืออย่างที่ผมบอกว่าถ้าบ้านคุณได้หลังคา สามสิบห้า องศา ได้หลังคา สามสิบห้า องศา หรือว่าได้หลังคาที่เป็นจั่ว กระแสน้ำจะไหลจากหลังคาทำให้หลังคาคุณมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา เหมือนกันครับ ถ้าหลังคาคุณถูกเปิด เปิดออกไปนะครับ หลังคาคุณถูกเปิดออกไป การที่หลังคาเปิดออกไปงี้ เท่ากับแสงตัวนี้ผ่านจากสมองลงมาแหละ จุดที่สมองผ่านลงมาตรงนี้คืออะไรครับ ความหมายคือเส้นเลือดในสมองนะครับ อันตรายมากนะ อันนี้เขาเรียกว่าเส้นเลือดในสมองแตก นี่คือลักษณะของหลังคาโปร่งแสง เอาละครับ ตอนนี้คือหลังคาโปร่งแสงเนี่ย เราจะดูกันว่าตัวไหนละกันที่หลังคาโปร่งแสงตัวนี้มีผลกับเรา เอาเป็นว่าหลังคาโปร่งแสงถ้าอยู่ในตัวบ้าน อยู่ในตัวบ้านมีผลกับเราครับ แล้วเราจะดูยังไงว่ามันอยู่นอกตัวบ้านเรา ถ้าหลังคาโปร่งแสงตัวนี้อยู่ภายนอก อยู่ภายนอกครับ อยู่ภายนอกคือเดินออกไปแล้วมันจะสู่โลกภายนอกเป็น outdoor แล้ว คุณทำหลังคาโปร่งแสงในช่วงที่มันอยู่ outdoor ไม่ผิด อยู่ในหลังคาเดียวกันนะ เป็นหลังคาบ้านเดียวกัน แต่ว่าหลังคาตัวนี้ยื่นออกมาอยู่ในช่วงของกันสาดนะครับ เป็นอยู่ช่วงของกันสาดหรือระเบียงอยู่ข้างๆเนี่ย ถือว่าตัวนี้ไม่ผิดนะครับ แต่ถ้าอยู่ในบ้านล่ะครับ อยู่ในตัวบ้านที่มีประตู หน้าประตูหลังมีกรอบสี่เหลี่ยมมิดชิด อันนี้ถือว่าผิดแน่นอน เพราะว่ากระแสความร้อนไม่สามารถถูกกระจายไปไหนได้เลย จะตกอยู่ข้างใน แต่สิ่งที่มันดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ลักษณะของตรงนี้มันจะทำให้สิ่งที่ไม่ดีในบ้านคุณจะถูกล้างออกไปหมดเลย ถ้าบอกบ้านใครมีคนเคยเสียชีวิต หรือมีวิญญาณอยู่ หลังคาโปร่งแสงตรงนี้จะทำให้ความร้อนข้างในมันเข้าไปร้อนภายในบ้านทั้งหมดจะถูกล้างทั้งหมดจริงๆนะครับ โลกปัจจุบันนี้ที่เกิดขึ้นก็คือเส้นเลือดในสมอง คุณลองคิดในตามหลักของวิทยาศาสตร์ง่ายๆ ถ้าบ้านคุณมีความร้อนระอุอยู่ตลอดเวลา ถูกไหม เมื่อความร้อนมันระอุอยู่ในบ้านคุณอ่ะ เพราะแสงไฟตรงเนี้ยความร้อน คุณลองคิดดูบ้านใครมีหลังคาโปร่งแสงอยู่ตอนเนี้ย คุณจะรู้ว่าในตอนกลางวันอ่ะมันจะร้อนมากเลย ความร้อนจากตรงนั้นจะส่องผ่านกระจกบานเนี้ยลงมาอยู่ในพื้นที่บ้านคุณ ผมว่าวันนี้ทุกคนคงได้ความเข้าใจและกระจ่างชัด คราวนี้มาถึงวิธีการแก้กันละกัน ถ้าแก้แบบถาวรเลยนะครับ แก้แบบถาวรเลยคือปิดหลังคา เปลี่ยนหลังคาจากหลังคาแก้วเป็นหลังคาทึบไปเลยนะครับ